รุ่งโรจน์
อ่า
เชิญด้านทีมงานครับฒ.ผู้เฒ่าเดินย่อง
อ่า
นี่นะครับเริ่มมีเทคโนโลยีครับในการดู วี เอ อาร์
แล้วตอนนี้โก
Here we go,
Here we go,
here we go,
here we go,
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 go.
ให้มาธนาคารธเนศแสงทองเอาละเว้ยเจ้ากาครับแม่เปิดมาสับประตูนี้ไม่ผ่านธนาคารทอพุทธเท่าเอาละเว้ยทนายธนาคารทอพุทธเท่าแล้วตรงนี้เฮ้ย
แล้วก็ตรงนี้ครับมาสำหรับด้านฒ.ผู้เฒ่าของดีจากเมืองพิษณุโลกนี่ครับนำทีมโดยบอสเอกบอสเอกครับมาชาตการสั่งลุยแล้วเจ้าดอทกับธเนศมาที่เจ้าคิงให้ออกมาแล้วก็ดูนี่โก
เฮียแล้ว
ไปด้านเจ้าคิงศรีหนาถ นี่นะครับมาอดีตผู้เล่นจาก เอส ซี จี ครับเมืองทองธานีครับกดประตูที่สอง
เออโอ้ยครับมาบอลมาครับเจ้ากาครับมาพิพัฒน์กับนาวานิชเอาเลยแบบทุ่มยาวมาให้ทางด้านในกลางเอาเลยเจ้าเข่งแล้วตรงนี้โก้
ขอ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่าน้องอายคะ ขอน้องอาย
อ่า
ขอนมกินกับขนมปังหน่อยค่ะ
อ่า
นี่ครับมาเอา
ตัวนี้ แล้วก็เมสซี่ หลุดออกหลับไปอย่างนี้ให้มาธนาคารชายยังไงธนาคารไทยถาวรอะไรจะสับเอ๊ยยังไงยกมาลูกนี้กู สี่ประตูต่อศูนย์ครับ
เฮ้ย ลุ้นตัวดำหลุดออกมาด้วย
โอ้อะไรครับกลับมาได้กันมาครับทอให้มาและเสียท่าให้ทางด้านของเนมายังไงทางด้านของไทยถาวรลูกนี้แป๊บ
พับไม่อาจไม่เจ็บอาจไม่เจ็บ
ปากกันนะ
ไอ้เหี้ย
อ่า
อาจสวย อาจเออไป แล้วก็
ยกเลย
เว้ย
ลาครับ
ไอ้บอยเฮียเดิน
เอาละเจ้าอา พับ แล้วตรงนี้ก็มาผ่านทางด้านของ
ผู้เล่นจากบีจี
อ่า
นายแก้วครับโวโยกยาวๆมาที่จอดนะครับมะม่วงนี่นะครับพานุมาตชูชื่อให้มากุ๊กกิสลาสักขวาแล้ว ห้าประตู
แต่
ศูนย์ครับพี่น้อง
โอ้อะไรครับมาห้าประตูต่อศูนย์ครับดุเหลือเกินนะทางด้านของจันทพรนะ
โอ้โหเหลือเชื่อ
เออ
รอบรองไอ้รอบแปดทีมแกเก่งจังวะ
เออ
ครับมาบริเวณตะกาบขวาวางมายาวมาตรงนี้ครับมายัดมาตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านแก้ไขไว้ได้สำหรับได้นี่แล้วก็ทอพุทเท่าฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับฒ.ผู้เฒ่าเดินย่องครับไม่ผ่านเข้าซ้ายมีตรงนี้ครับเข้าซ้ายแล้วกู หกประตูต่อศูนย์
อ่า
เอ้า
ไม่ได้
ขยับไม่ได้ ดี
เออ
สอทอหนุ่มบอกว่าไม่ได้เป็นจังหวะล้ำหน้า
เอออะ
เจ็ดคนเนี่ยล้ำหน้า
ไม่เลย
มาย้อนกลับมามาเดินหลังครับอ่าแก้ไขมันได้ช่วยเอาแล้วครับเข้าซ้ายดีที่นี่แล้วโก้โก้ได้เฮ้ย เอาครับเดี๋ยวไปดูครับ เปิดยาวๆมาตรงนี้เฮ้ยแล้วพี่ขวา แล้วก็
แล้วก็
ตึม ตึม
เยอะ
ตึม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 
หกประตู ต่อศูนย์ครับ
หกอ่ะ
หกแล้ว
หกอ่ะ สมุดนี่ฮิขาวมาก
ว้าวว้าวครับมามากันต่อครับมา
แล้วก็ถึงจะไปกันต่อครับมาออกมาเดินไปกับขวาโยกมาซ้ายพับ
แล้วก็
เรียบเรียบเรียบ
เร
อาจารย์ขอเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูด้วยครับ
ครับ
อ่าอ่าประตูทอพระเท่าเชิญเลยเปลี่ยนตัวด้วย
power play เหรอ
power play เลย
เฮ้ย
เคยเจอบ้างมานี่ครับมาหมวกดำๆเสื้อขาวๆนี่แหละครับโค้ชจากชลบุรีบลูเวฟครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าการเซ็นสัญญาใหม่ครั้งแรกของไทยวาลุกโลกและผู้สิทธิ์ครับทนดูไม่ได้เป่าหมด
เย้
ล่อ
คุณบอลครับเลเชครับกากบาครับเอ็กซ์กวีเอ็กซ์ทูแซ
ครับ
ตัวกันด้านของสุรารักษ์ครับ
เชิญฮะ